สวัสดีทุกคน Kook on Tour วันนี้ มีของที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์มานำเสนอครับ นั่นก็คือ กระเป๋ามัดท้ายมอเตอร์ไซค์ ยี่ห้อที่ผมสั่งมานี้เป็นยี่ห้อ LOBOO ครับ Gen 3 ตัวนี้ 1,290 บาทนะมาดูครับเป็นยังไงบ้าง แหมก็ ผมเคยใช้รุ่นก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ว่าใช้มา 7 ปีครับ ก็ค่อนข้างทนทานทีเดียว ใบเก่า นี่เป็นใบใหม่ ใบเก่าใช้จนคุ้มแล้วครับ 7 ปี ถึงเวลาต้องมีใบใหม่แล้ว เปิดไงเนี่ย อ๋อ ด้านนี้ มัม ว้าว ผมสั่งมาเป็นแบบ 60 ลิตร ใบนี้ 60 ลิตรนะครับ อ๋อ สีดำ สั่งสีเหลืองไป แต่สีเหลืองหมด อ๋อ ว้าวมีของแถมมามีอะไรมาบ้าง อันนี้เป็น คู่มือการใช้ นี่ก็จะเป็นสายรัดนะครับ พวกตามแหลกอะไรประมาณนี้ ตามมอเตอร์ไซค์ ก็มี สองคู่ สองคู่ครับ ในมัด อย่างละข้าง ข้างซ้ายข้างขวา สี่จุดอะมัดสี่จุดครับ เดี๋ยวเราไปมัดกัน นี่ ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็ เราก็ไปยึดแหลกครับ ยึดแหลก โอ้ตัวนี้ปีตัวนี้ทำมาดีมากครับ ตัวนี้เป็นตัวเก็บปลายครับปีที่แล้วนี่ อันก่อนนั้นเนี้ยปลายมันจะ สะบัดไปสะบัดมาใช่ไหมครับอันนี้เขามี อ๋อเขาทำมาให้เลยเป็นเก็บปลายมาให้เราเรียบร้อยอ๋อรูดอย่างนี้ได้เลย ว้าวดีครับดีครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอ๋อเป็น สายพาดบ่า ล็อก ยกมาประมาณนี้ นี่แหละครับ 60 ลิตรเรา โอ้โห ใหญ่ ใหญ่เอาเรื่องนะเนี่ย60 ลิตร อ๋อ60 ลิตร สะดุ เหมือนเดิมครับหนา กันน้ำ100%แน่นอนครับ ด้านในมาดูด้านใน ด้านใน มีซองใส่เอกสารให้ด้วยซองเล็กซองเล็ก ซองเหลืองซองเหลือง สิบ สิบ วันนี้ครับ60 ลิตร ว้าย เอ้ยแต่เขียนตรงนี้66 ลิตรตรงนั้น สีดำสวยงามครับ ไปเดี๋ยวลองเอาของมาใส่กันดูว่า เป็นยังไงบ้างใส่เต็มแล้วเราก็ไปลองใส่แร็คดูครับว่าเป็นยังไงบ้างไป เรามาดูวิธีการรัดครับเราก็ ใช้ สีเส้นนี้ครับ รัดมุมตามใจชอบเลยครับที่มันจะไม่หลุด ผมก็รัดตรงนี้แล้วกัน4 จุด มานี่มานี่ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า รัดที่เราไม่หลุดนะเจ๊ มันจะขึ้นมานี่ นี้ดีกว่า รัด4 จุดเลยจ้า จุดที่1จุดที่2อ๋อ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจ้า รัดให้ครบ4 จุดไปเลย เรียบร้อย ประมาณนี้ เราก็ เอาแบ็คเรามาครับ ใส่ของเต็มแล้ว เราใส่ของเต็มแล้วครับเราก็ ติดอย่างนี้ครับ ถ้ามีลมเยอะก็นี่ครับมีรูระบายลมอยู่ ลมก็จะออกตรงนี้ทำให้เรา ยัด ทำให้กระเป๋าเราแฟบลงไปได้ เดี๋ยวเราก็ปิดนะจ๊ะ โอ้ยลืมตรงนี้มีช่อง ใส่ของ มุมนี้มีช่องใส่ของด้วย ใส่อะไรก็ แล้วแต่จำใจชอบนะจ๊ะ ครับเราก็ พับเก็บมุม ตรงนี้ครับ เก็บมุมตรงนี้ แล้วก็ดึงให้แน่นๆนะ มันแน่นๆนะจ๊ะดึงมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บดึงมาเลยครับ แน่นๆแล้วก็ ล็อกด้านบนอีกทีครับ อ๋อตรงนี้ครับ ล็อกไปเลย นี่ ปึ๊บดึงได้เลย ดึงให้แน่นๆปึ๊บ ตรงนี้เขาก็พลิกล็อกไว้ด้วยทำดีรอบนี้ ครับเราก็ วางได้เลยจ้ะอันนี้ก็พับมุมหน่อยเก็บมุม ที่ถือ แล้วก็ ปรับได้ตามใจชอบครับ ไปล็อกตรงนี้1 จุด ตรงนี้1จุด นี้1จุด ปึ๊บล็อก4จุดแล้วเราก็ ดึงให้แน่นๆให้ตึงๆเลยจ้า ปึ๊บ เหมือนกันครับ ดึงให้ตึงทั้ง4ฝั่งเลยจ้า ปึ๊บ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โหใบใหญ่ใส่ของได้จุใจแน่นอนครับ LOBOO ครับ Gen 3ครับบอกงี้ ใครเพื่อนๆสนใจก็ลองซื้อนะครับราคาย่อมเยาครับตัวนี้ประมาณ 1,300 เองครับ ก็ราคาดีกว่าเจ้าตลาดที่แพงหน่อย 4-5 พัน ก็ว่ากันไปครับ เยี่ยม LOBOO Gen 3ครับเราจะ ทำการ ติดแล้วนะครับนี่ มันมีวิธีติดแบบ2แบบนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ มันก็จะเขาเรียกว่า อยู่ดีขึ้นนะ ลองใช้ตัวนี้ดูเขาให้มาผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันจะรั้งแบบ ให้แน่นขึ้นนะครับตัวนี้ ยึดตรงนี้ ป๊าบ แต่ตอนนี้ถ้าใส่ตัวนี้มันจะ ปลดง่ายเหมือนกันจะลองใส่ตัวนี้ดูก่อนวันนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เลื่อนมาเลื่อนมา นี่ ประมาณนี้ ถ้าใส่ตรงนี้ ถ้าใส่รัดตรงนี้มันก็จะดึงมาตรงนี้นะ ก็จะ ย้อยๆไปหน่อยเลย <laughs> ลองดูครับลองแบบที่มีตัวยึดของมันดู ครับ แวบ จะดึงประมาณนี้ ชอบตรงนี้มากเลยมันดี มันมีตัวดึงมาให้ แน่นแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันรัดเหมือนกันนะจ๊ะ มาครับ ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อย พร้อมลุยแล้วจ้า แวบ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ติดกระเป๋า LOBOO 3ของเรา ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดกระเป๋า LOBOO Gen 3ของเราแค่นี้เราก็พร้อมออกเดินทาง โย่ ผมก็ได้เอาไปใช้งานจริงครับที่ประเทศลาวครับสำหรับทริปนี้ก็ใช้งานได้ดีครับงัดอะไรแข็งแรงทนทานสามารถบรรจุของได้เยอะครับกระเป๋าใบเดียวเสื้อผ้าอะไรครบจุดยึดแน่นการใช้งานได้หลากหลายครับราคาก็ค่อนข้างย่อมเยาครับก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆครับสำหรับกระเป๋าผูกท้ายมอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับ